สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำขนมกะละแมกันค่ะ กว่าจะได้ขนมกะละแมให้เราชิมกันนั้นต้องใช้เวลาเคี่ยวนานมาก เรามาเริ่มเคี่ยวกันเลยจ้า เคี่ยวกันจนเมื่อยมือกันเลยทีเดียว สู้ต่อไป อย่าได้หยุดมือ น้องขึ้นกล้ามกันเลยทีเดียว ตอนนี้น้องก็จะสุกแล้วนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้ม น้องจะสุกแล้วจ้า คุมไฟนิดหน่อยเอาฟืนออก เคี่ยวต่อไปอีกนิดนึง เสร็จเป็นที่เรียบร้อย เราก็ตักมาใส่ในภาชนะที่เราเตรียมไว้ และมาแพ็คใส่ในถุงเพื่อเตรียมขายกันจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็นำมาใส่ในภาชนะที่เราเตรียมไว้ ก็จะได้ดังภาพเลยจ้า ได้สองถาด แล้วก็บรรจุใส่ถุงเตรียมพร้อมขายจ้า